ไปเซเว่นก่อน โอ้ย ฝนตกคือแฉะคักแฉะ แฉะมากๆ เลย แม่น้อยไปเซเว่นก่อนนะคะ โอ้ย ทำไมมันแฉะอย่างนี้วะ โอ้ย ตัดใบตะไคร้เมื่อวานนี่ขึ้นอีกแล้ว เอ้ย นี่ต้นหมาก โอ้ย หญ้า ตะไคร้งาม แม่น้อยตัดใบมันเมื่อวานนี้ เดินไปเซเว่นก่อนนะคะ อาบน้ำแล้ว ไปเซเว่น โอ้ย ฝนตกต้องค่อยๆ เดินค่ะ มันแฉะ ถนนเส้นนี้แฉะ เขาไม่ดูแลให้เลย เนี่ย ถนนซอยไม่เหมือน <laughs> เดินไปเซเว่นไปซื้อ วันที่ 30 แม่น้อยจะเดินทางไปมุกดาหาร บอกตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลย ออกตี 5 ค่ะ ไปรถตี 5 จะออกแต่เช้า มุ่งถึงมุกดาหาร ไปเป็นกำลังใจลุงพลป้าแตน ใส่แมสกัน เข้าเซเว่นต้องใส่แมส ไม่ใส่เขาไม่ให้เราเข้าค่ะ สระผมใหม่ๆ ไปเซเว่น ซื้อยา ล้างเล็บ เซเว่นอีเลฟเว่น ติ้งหนอง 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 อ้าว ทำไมไม่ปิดวะ ทำไมมันค้างบ่ ติ้งหนอง ติ้งหนอง ทำไมไม่หยุด หูฟัง หูโทรศัพท์ หูฟัง อันนี้คืออะไรคะ 229 บาท หูฟัง อันนี้ 290 อันนี้เป็นไมค์บ่ แซนด์วิช เดินหาดูขนมกิน อันนี้ไส้สับปะรด 26 บาท กินแล้วมันก็ไอไอเนาะ นี่แม่น้อยเดินมาเซเว่น มาม่า มาม่า ข้าวผงข้าวผัดก็ไม่อยากกิน นี่อะไร รสหมู รสอะไรนี่ มันเผ็ดนี่หว่า อยู่คนเดียวจะกินอะไรกัน กินอะไรเอ่ย ไม่อยากกินข้าว กินบ่ ไหนดูมาม่าก่อนนะคะ กินอะไรดี นึกไม่ออก อันนี้ขนมจีบ มีแต่ข้าวผัด ไม่อยากกิน เมื่อวานก็กินข้าวผัด เดี๋ยวจะออกไปกินข้างนอกกับเพื่อนดู โทรให้เพื่อนมารับ ไปธุระ อันนี้รสอะไรเอ่ย ต้มยำ จะกินโจ๊กก็ไม่อยากกิน เออ เอาอันนี้แล้ววะ นี่ โอ้ย ได้แล้ว ตรงไหนครับ
มาเลยครับ มี all member ไหมครับ
มีอยู่แต่ขี้เกียจกดช่างมันเถอะลูก
35 บาทครับ รับเงินสดมา 100นะครับ 165 บาท
ครับผม
ครับมาเชิญใหม่ครับ
เออ เดี๋ยว อุ้ย ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยเนาะ อันดีแทคอยู่นี่ อันซิมมันเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ซิมดีแทคผม
มีแถมเน็ตด้วยไหม ไม่ ยายมีโทรศัพท์เครื่องนึงมันต้องใช้ดีแทคไหม แล้วเราจะ
ไปติดโปรดีแทคมาใช่ไหมครับ
ฮะ
ติดโปรดีแทคมา
ใช่ แล้วเราเปลี่ยนได้ไหม
ก็ต้องไปศูนย์เขานู่นครับ ถ้าไม่เปลี่ยน
โอ้
ถ้าลูกค้าเปิดซิมใหม่จะใช้ซิมใหม่ ซิมเก่าคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายเหมือนเดิม
เหรอ
ใช่ครับ มันถ้าไม่ไปปิดมันผมไปแจ้งกับศูนย์เขาว่าจะมาปิดรายเดือนของดีแทค
อืม
ไปแจ้งเขาก่อน ไม่งั้นเขาก็จะคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
โอ้เหรอ
ถ้าลูกค้าไม่ปิดจนไหน4-5 ปีมันก็กินไป4-5 ปีนะ
โอ้เหรอ
แล้วลูกค้ามันก็จะมารวมทีเดียว ไม่ได้แจ้งบิลลูกค้ามาทีเนี้ย
อืม
ลูกค้าต้องไปปิดก่อน
เราต้องไปปิดที่ไหน
ศูนย์ดีแทคครับ
ศูนย์ดีแทคใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกแจ้งปิดใช่ไหมครับ
ครับมาปิดรายเดือนซิมดีแทค
ปิดรายเดือน โอเค
ใช่ครับ เราค่อยมาเปิดซิมใหม่แล้วก็สมัครเน็ตสมัครอะไรปกติ
อ๋อ ถ้าเปิด เราสมมุติเราไม่เอาดีแทคเราเปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเบอร์เดิมย้ายค่ายนี้ก็ได้ เปลี่ยนอยู่ค่ายนั่นเลย ก็ไป
ไม่สมมุติเราไม่อยากได้ดีแทคนี่นะ เราจะเอาเป็นโทรศัพท์ของเราเราจะเอาวันทูคอได้ไหม
ได้ครับ ก็ไปให้เขาไอ้ศูนย์เขาทำให้ไป
ศูนย์ทำให้
ใช่ครับ
โอเค
บางทีมันล็อกเครื่องเนี้ย บางเครื่องมันอาจจะทำไม่ได้นะครับ
อือ
พอดีมันล็อกแต่ซิมดีแทคซิมใช้ได้แต่ซิมดีแทคอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ บางทีล็อกซิมทรูก็ใช้ไม่ได้แล้วพวกนี้
อ๋อ
ต้องให้ศูนย์เขาแก้ให้
โอ้อันนี้ เออเออไม่ใช่ดีแทคทูพูดผิด
อ๋อ
เออ เป็นทู
ไอรายเดือนทรู
เออ
ลูกค้าปิดจะเปลี่ยนเป็นดีแทค
ไม่จะเปลี่ยนเป็นวันทูคออย่างนี้นะ
ต้องไปแจ้งปิดก่อนครับ
แจ้งปิดนะโอเคโอเค
ไปตรงนี้ก็ได้ครับไปตรงเซเว่นไอ้โพสีมันจะมีศูนย์ทรูตรงนั้น
โอ้เหรอ
ใช่ครับแต่มันจะเปิดประมาณ8-9 โมง
ตรงโอ้ตลาดโพสีตรงแหนมเนืองใช่ไหม
นั่นนะครับ ใช่ครับนั่นนะครับร้านใหญ่ๆนั้นมันจะมีพนักงานทรูตรงนั้น
โอเค จ้าจ้าโอเค โอ้โอเคครับขอบคุณครับ โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะโอ้